ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ของนายประสงค์รามวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขวัญเมือง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีขวัญเมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 252 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนดเต็มเวลา ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ถูกต้องทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ผู้บริหารปฏิบัติการสอน และจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ครูทุกคนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแบบ Active Learning ครูทุกคนพัฒนาเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน สอดคล้องกับผู้เรียน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนทุกคนมีสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาใช้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถใช้และสร้างสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาได้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครูทุกคนได้รับการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารและครูทุกคนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาที่มีคุณภาพ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนศรีขวัญเมือง GC2T Model ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาคุณภาพด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกคน มีการบริหารจัดการตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างมีคุณภาพ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดระบบบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ทำให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผ่านสภานักเรียน นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่ดี 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พัฒนาและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เสริมสร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยปรับใช้นวัตกรรม 3 จอโมเดล C โมเดล ให้สนองกลยุทธ์ เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย และนโยบายเร่งด่วน 10 ประการ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาแก่ผู้เรียน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลตามศักยภาพ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน เครือข่ายสนับสนุนความรู้ ประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรบ้านดุง โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุง ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ ผ่านเครือข่ายความร่วมมือ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการระดมทุนเพื่อการศึกษาสำหรับจัดหาวัสดุการเรียนการสอน และปรับปรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย พร้อมใช้งาน บริการด้านวิชาการ และงานจิตอาสาแก่ชุมชนเป็นประจำ นักเรียนทุกคนได้ร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดี ตำบลบ้านดุง ร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุง เป็นวิทยากรขยายผลแนวทางการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ของกลุ่มโรงเรียนบ้านดุง 1 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรม มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนศรีขวัญเมือง GC2T Model และใช้นวัตกรรม 3 จอโมเดล C Model โดยมีการติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนศรีขวัญเมือง GC2T Model ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดเป้าหมายและวางแผนพัฒนาผู้เรียน ขั้นตอนที่ 2 การสอนงาน และพัฒนาครูบุคลากรสู่ทีมพัฒนาผู้เรียน ขั้นตอนที่ 3 การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ขั้นตอนที่ 4 การทดสอบ กำกับติดตามและประเมินผล และการปรับใช้นวัตกรรม 3 จอโมเดล C โมเดล สู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จอที่ 1 จริงใจ ใช้หลักธรรมาภิบาล และยึดการมีส่วนร่วมเป็นฐาน 2. จริงจัง น้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. จู่โจม ดำเนินงานอย่างรวดเร็วเป็นรูปธรรมด้วยความเอาใจใส่ ควบคุมคุณภาพด้วยวงจรเดมมิง ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษา